เดี๋ยวก่อนไม่ให้ตีขาวก่อนเลยขาวก่อนเลย
มา เล่นเลยเล่นเลยโอ้ขาวก่อน
บังคับไม่ให้พี่โจ๊กได้ให้มามังกรครับพี่น้องครับ
โอ้โห ลายเว้ยลายเว้ย เฮ้ยรู้กันหมดเลยเว้ยไม่ได้แล้วมึง
เสมอขาวหน่อย
แต่เป็นชานี้แกไปได้แต่ใดมาวะเนี่ย
โจเอ้ย โจ
ฮะ
เหนือขาว
เหลือขาวเหรอ
5,000นะ
5,000
นี่ เดินมาที่อื่น5,000แล้วเอาไงอ่ะแบบพันหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะมาตันมาขัดมันไม่สนุก
ยังไงวะเนี่ย ไม่ชอบอีกเว้ยเฮ้ยแล้วมากินไหนแล้ววะโอ้โหนึกว่ากินนี่เนี่ย
มากินกันเลย
ตา อืม
สูสีกันเนี่ย
ฮะ
สูสีกัน
นั่นๆผมไปลองเขานิดๆผมอ่อนกว่าเขาหน่อยเพราะว่าผมยังไม่
ไปลอง แต่อายุก็ยังสูสีก็ไม่
เฮ้ยผมอ่อนกว่าเขาหน่อย
ไอ้โจ๊ก50ยัง
ฮะ
50ยัง
ยังผม25ปีนี้อาจารย์
ไม่ถามที่50
แต่อย่ากลับนะ25อาจารย์อย่าไปกลับนะ
52เหรอ
อาจารย์อย่าไปกลับ
เอาผู้กองโยให้แก่กัน
กองโยเด็กแก่ผมกองโยแกจะ60แล้ว
เฮ้ยไปลองชุดเก่าเลย
ถ้า แกจะนั่นแล้ว แกใกล้เกษียณแล้วขึ้นตามแล้วนะแก
เออ เขาก็เล่นอยู่สายไหมเล่นไงหนอง
แล้วไม่รู้เลย
กินไอ้หนองไปหลายพัน
ไม่รู้ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
ไอ้หนองสู้ไม่ได้ ลองโยนก็ ไอ้ตรงวัดไทยบ้านตอนมันเล่นตรงไหนอ่ะ
ฮะ
วัดไทยบ้านตอนเล่นตรงไหน
ยังไม่มีเดี๋ยวกำลังจะเปิด เดี๋ยวกำลังจะเปิดใกล้จะเปิดแล้ว
มีพลังนะ
ก็เดี๋ยวดูก่อน
ไอ้เราไม่อยากท้าใครเล่น
แล้วก่อนพี่โจ๊กอยู่
ถ้าเขาท้าเราเราเล่น ผมเคยไปเจอมาเล่นวัดไอ้
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาจริงเว้ยเฮ้ย
ลุยกันไปเลยดีกว่า มาจริงดิมาเล่นไม่ตายหรอก
อันแน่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 แกเอาอีกแกมาใหญ่โตเลยเห็นบ้านเราโล่งๆหน่อยไม่ได้ แกเป็นสายบู๊คนหนึ่งเลยว่ะเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้วเบาที่เบาได้เบาพี่ ยังไงยังไงยังนอกยังใน
กลาง
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
ลูกกลางนี่เป็นของเขาเลยนะ
เอาไม่ได้ดิ
แต่ เป็นแล้วยังไงอ่ะ
สีน้ำเงินมันอ่อน
ไม่รู้ไม่บอกห้ามถาม
นอกในไม่รู้จักเรียนมาน้อย
เฮ้ยดีมากดีมากดีมากอย่าไปรู้จักมัน
เต้ว่าจะลองก็อยากเล่นกับโจ๊กนะ
ใครนะ
เต้ว่าจะลอง
กินเข้าไป
โอ้เล่นกันมาแล้วมันขี้โม้
ทำไมอ่ะ มันมาซ้อมที่เนี่ยซ้อมผมแบบมามันก็อยากเล่นกับโจ๊ก
เก็บเล่นกับมันขี้โม้
ผมบอกเคยเล่นกับโจ๊กเปล่าผมไม่เคย แต่รู้จัก
เราเป็นรองนอกในกับเขา
ใช่ใช่
เราก็ไม่สนใจหรอก
เออไม่สนใช่ไหมเออไม่สนเป็นคนดีมาก
ไง
เฮ้ยกินอีกแล้วเหรอ เอออยู่จะนับสองทีนี่เหรอ
อ๋อไม่ค่อยนอกแล้วมาเลยมาเลยมาเลยขอให้มา
ไอ้ไฟแล้วเม็ดต้องเลื้อยแล้วไม่ได้แล้ว
โอ้มา โอนไม่ได้เหรอ
ยังไงยังไง
กินเข้าไป
เฮ้ยกินไม่ได้เลยว่ะ
อันนี้ไม่ค่อยดีแล้ว
มาแล้ว เขาอยากจะให้คุณออกเนี่ยเขาจะเข้าเลยผมดูสายตาเขาผมรู้เลยเนี่ย ฮะ
มันต้องไปอ่ะ
ต้องมา
ต้องไปไม่ชัยชนะ
เฮ้ย เขาต้องไปเหมือนกัน
โอ้โหกีเรียกขึ้นมาคุยกันหน่อยดิไปใส่เข้าไป
อ๋อ ไปแล้ว เอาเหรอ
พักตรงฮีเข้าไป
วัดตรงนี้เหรอ อะไร
เอาดิมาดิพี่โจ๊ก
คุณไปกินแล้วเปล่า
ก็มาดิ
ไปดูหน่อยที่มันต้องไปหา เขาเชิญชวนเราก็ต้องไป ยังแล้วขนมยัง
อย่าอะไรอย่าอะไรพี่
ลายเลย
มาเอายังไงเอายังไงเขาไปกินขุนนี่ครับ
เอาเหรอเอาเหรอ เฮ้ยโอ้โห
มาคุยเขากินขุนกัน
เฮ้ยนี่กี่ตัววะเนี่ยสี่นี่หว่า
โอ้ยยังอัพปากอีกเหรอเก่งขนาดนี้ยังอัพปากอยู่อีก
เฮ้ย ยังไงเดี๋ยวดูก่อนมีเปิดอะไรเปล่ามาตรงนี้ก็เปิดตรงนี้เปล่าอ๋อไม่มีฐานอยู่นะมีฐานอยู่นะ เธอจะมาเธอจะขึ้นอีกหรือเปล่า เธอยังไงยังไงเธอจะมาอีกหรือเปล่าจ๊ะ
ต้องมีเสียสละ
เอองั้นชัยชนะไม่เกิด เออเข้าใจถูกไหม
ไปตุ้ม
โอ้โห โอ้โหเธอมันลงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่อะไรมันขวางให้เขาเป็นกำบังอ่ะทำไม
เออไม่เดี๋ยว
เอาให้มันล่อนจ้อนอยู่ตรงนี้เลยดีกว่า
เฮ้ยล่อนจ้อนล่อนจ้อนล่อนเจิ้นเดี๋ยวนะเขามีตับอะไรบ้างเอาแล้วไม่ต้องคิดแล้ว
เอายังไงเอายังไง สับเข้าไป
มัมเข้าไป
โบ๊ะเข้าไป
เฮ้ยโบสุพรรณ
ลุกเข้าไป
มีโบสุพรรณด้วยเฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
รู้ไหม
วินาทีนี้ม้าดีอ่ะ
เฮ้ยม้าดีอ่ะไม่รู้นะม้าดีเอ้ามาให้กินเว้ยเฮ้ยกินเข้าไปก่อนไม่รู้ของกินก่อน
โบ๊ะเข้าไป
ไอ้เรื่องกินขอให้บอกถนัดอยู่แล้วแหละ
แต่เขามันรุนแรงนะ
ไม่รู้ก็ฉันกินเธอไปแล้วเธอให้ฉันกินฉันก็กิน
รุนแรง รุนแรงอะไรทำไมไม่เอาเรือกิน
เรือกินก็นาบนี่ดิพี่
ไหน
เรือกินก็ควรเสียบม้าอย่างนี้ไงแล้วเราจะต้องไปเยิงกับเขาแต่เขากินก่อน
เฮ้ย รู้ไปหมดเว้ยคนนี้ฉลาดเว้ยฉลาดแกฉลาดนี่หว่า
เฮ้ยเขาไปนี่ระวัง
เราคีบนี่แหละมันเข้าท่าของเราแล้ว
อ๋อตีลูกได้
เฮ้ยตีลุกเลยโอ้โห
แล้วตีลูก
ตีลุกเลยเรา ก๊อกเข้าไปก่อนก๊อกเข้าไปก่อนก๊อกเข้าไปก่อนกินก่อน
แล้วใช้ตัวเรือ
เฮ้ยโอ้โหแกคิดแต้มจนเลยเว้ยไม่ธรรมดาเว้ย
ทำไมทำอะไร ก็ไม่มีอะไรตีลูกเข้าไปเด็ก
ถ้าเขาเล่นอ่ะ
ฮะเฮ้ยกินนะอย่า
ตีลูกเข้าไปกินแล้วก็กินเรือมาอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ถึงเราตรงนั้น
เออ
ลายเลย
แล้วบ่ายสองผมมาได้แต่
นี้เรา
โอ้ถ้ามีรุนแรงนะเดี๋ยวผม
มาแล้วเขาไม่มา
รุนแรงรุนแรงเฮ้ยรุนแรง
ตั้ง
แล้วค่อยมาผูก
อย่ารุนแรงดิไม่เอา
แล้วเรือนั้นมาเล่นอีกตัว
หน้าถามว่า
อย่าซาดิส
ด้วย
อ๋อเขาติด
ที่ดูแล้วโทรไปหาผมช่วยมา
คือถ้าเราลุกแล้วเขาถอยไปเฉยๆแล้วพี่ปั๊บ
เขาถอยเล่าเรือมาผูกดิ
เฮ้ยโอ้โหแสบเลย อ่า
ไม่เขาหนีขุนนะ
เขาก็ต้องหนีขุนอยู่แล้ว
เรากลัวพวกเขา
แล้วผูกไว้ก็ได้ใช้เรือผูกไว้
กินไม่ได้เรา
แต่เขาเสียบ
เฮ้ย
นี่ครับ
มันเล่นตีลุกเรานี่เลยเว้ย
นี่เลยกลางวันก็คือเราเรียนต่างว่า
เล่นเราเกือบตายเลยนะเนี่ยนะ
เราอยากให้เขา
ป่าลงที่ศาล
นะ
คิดหนักๆบ้าง
แต่กลางวันแล้ว6 โมงเลิกแน่นอน
ลายเลย
นี่ลงนี่เลย
อะไรนะ กินทิ่มเขาเนี่ยทิ่มเขาลุกนี่เลย
ก็เขาลงนั่นไง
นะ
ลงหน้าเรือ
ไม่เดี๋ยวนี้มันนะเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหมันมากเลย
ถ้าทิ่มมา
ไม่ใส่เข้าไปเลยให้เขาลุกไปทีทำเป็นไม่รู้แลกหมัดกันไปเลย
แม่มาขอตังค์
ใส่อะไรอ่ะ
เยี่ยม
เฮ้ยเยี่ยม
หมู่บ้านเรา
เยี่ยมมาก
เฮ้ยเยี่ยมคืออะไรเดี๋ยวเราจะลุกดีไหม
ผมรอ
ที่หนึ่งอ่ะ
อ้าว
ปึ๊บจะลุก
ใส่มาสิใส่มาหน่อยใส่มาหน่อย
ไปนู่นเลยไว้ให้ไปนู่นเลยเดี๋ยวนะ
เอาจริง
ไม่ว่าจะเอาอยู่นะ
ไม่ ไอ้จากเรียกคนมาเฮ้ยผมมีมา
ปึ๊บ
ถ้าเรา
พี่พี่
เขาปลูก
ลุกขึ้น
พี่มันแค่โคนนะ
ไม่รู้เลยไปแล้วหนูไม่รู้แล้ว
ไม่ให้เราลดนะจะเข้า
หนูจะรู้ไหมล่ะ
ให้เขาวิ่งกลางวัน
หนูจะรู้ไหมล่ะ
เขาไม่ได้เสียหาย
มันขุนมันแค่เข้าไปล่อเป้านิดหน่อยตายไม่ตาย
เบาหวานน้ำตาล
ม้าโคนแรกม้า
ไอ้ตู้ไว้ตู้ไว้ทีลุกไปทีว่าตายเปล่าวะตายไม่ตายวะ
ต้องบุกหมาต้อง
บุกแล้วมาถึงเข้ามาถึงเที่ยงนี้แล้ว
มึงร้องเหรอ
ลุย
ปังเข้าไป
ลุ มั่วเข้าไป
เฮ้ยมึง
นี่เขาจะมาลุกนี่แล้ว
หรือเราจะถอยดีกว่าม้าสับเข้าไปสนุกดีแล้วตัดตัวนี้นะให้เป็นแต้ม
เฮ้ยอย่าถอยทำไม มันไม่สนุกมันไม่ดี
ถอยอะไรวะ
มันลุยแล้วมันต้องลุยต่อเนื่อง
เขาเอาขุนเข้ามาพี่เราต้องจับตาทำต่อไปแต่เขาไม่เห็นเลย
เออ
ต้องจับกินสองคุณน่ะ
ลาย ไม่อยากถามเลยโอ้โหเรื่องแพ้ออกขาวลอกกระดาษเลย
มันสามปากอยู่นะเว้ย
ปัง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 
ตายแล้ว
อ๋อพี่อาม่าเขาตัวเหรอ
ปังปัง ตีตุ้มเข้าไป
นะ
นะ
พี่อาม่าเขาตัวเหรอ
ตัวเดียวกัน
แต่เรือคุณปลอดภัยอ่ะคุณลุกไปเรือคุณ
โอ้โหจะเอาเลย แล้วโอ้โห
ใครดีวะอาจารย์ดูเนี่ย
ปลอดภัย
อย่างอันเราก็เล่นแดงเลยพูดเลยแดงดีกว่า
อ่า
ปลอดภัยคุณเปิดลุกได้มันไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ย
ทรงนี้ยังให้จีบเดินขาวเลยผมไม่กลัว
อืม
ผมต่อมึง
ก็โคนมันขึ้นไปถึงหน้าบ้านแล้วนะ
เขาขึ้นตัวนี้
ไอโบอ่างทองนี่จะโคนขึ้นอย่างนี้ได้แล้วโอ้โห ฉายาโบอ่างทอง รถถังสองคัน
ลุกเข้าไปมานี่กินลุก
สามปากเหมือนเดิม
นี่เราจับมานี่
ผมว่าติดตลุนก็แล้วเล่นลุยขึ้นไปเลยขี้เกียจเลยไปลงเลย
สามปาก
เล่นลุยเลย
อันตรายแล้ว
เอาหมัด
ตีลูกเข้าไปดิ
ลุกเข้าไป
ตีลูกกันเชียงออก เอามาตัวล่างออกอีกตัว
เฮ้ยหมากรุกเรายืดหยุ่นได้ เราถอยเป็น
ให้เขากินไปตัววะโอ้
กินอะไร
สองตัวก็ได้พี่โจ๊ก
สองตัว
เท่ากัน
ให้เขานู่นได้ตีล้อไปล้อมาเสมอได้
นี่เขาก็จะโมเมนตัมเขาก็จะเล่นเราเต็มที่เหมือนกันนะเนี่ย
แหมเขารู้ไปหมด
แดงมันต้องหลบไปทีนึงก่อน
ไม่ได้เลย
แล้วแดงม้าขึ้นมาแล้วยุ่งเลย แดงยังปลอดภัยนั่นน่ะ เปิดลุกมายุ่งเลยนั่น
วุ่นวายไข่กระสุนกันนะ
เป็นได้แต้มเสมอพี่
ได้เสียแล้ว
ลูกล้อ เสมอ
ไม่ดูท่าแล้วน่าจะเป็นเขาน่าจะเล่นแต้มเสมอ
เปิดลุกกินฟรี
ต้องให้เขากิน
ฟรีเยอะเลยนะ
มานี่เลย
ดีนะ ไปซ้อมมาดิ
บอกอะไรนะได้แค่ได้เสมอกับพี่โจ๊กผมก็พอใจแล้วนี่เหมือนเล่นกับเก่งอะ
นี่ แม่เมื่อกี้ผมไม่น่าหนีไปตามคาดเลย
เสมอแชมป์อยู่นะ
ลุก
ไม่เป็นไร
เสมอที่นี่ก็แชมป์อยู่นะจ๊ะ
ยังไง ก็ดีกว่าผมพี่อยู่กับผมแพ้ โอ้ย
ลูกล้อทั้งวัน
ลุกร้อยทั้งวันเนี่ย
เฮ้ยเล่นมีลูกล้อทั้งวันเลย
ลุกไป
ไม่เขากินแล้วมั้งดู
มาลุกกินไม่ได้ด้วยลุกเข้าไปเป็นอะไร FC ทุกท่าน
ลายไป
ไปแข่งเสมอมือใหญ่เพราะเราเล่นแต้มอย่างนี้ทั้งนั้นแหละไม่เอาอะไรเลย
ฮะ
ได้
ลงตรงๆได้ไหมล่ะ
ได้ลงตรงเขาก็กินนู่น
ไหนกินอะไรอ่ะ
โอนตัวไง
ฮะ
กินเปิดลุกเดี๋ยวนะไปนี่เลย
เนี่ยเราลงตรงๆเงี้ยไม่ได้เหรอ
ก็ลุกอีก
เขาลุกรออยู่เนี่ย
อ๋อลูกล้อเว้ย
มันติดตาล้ออยู่
อ๋อได้พี่โจ๊กพอลุกแล้วพี่โจ๊กไปตอนนี้ไง
มานี่เลยนะโอ้
ไม่ได้
แนะนำดีเลย
ผมมีแต้มนำเหนือ
นี่นำเหนือด้วยเหรอ
มันโดนล็อกไว้อยู่ เรือสองลำล็อกไว้อยู่
เดี๋ยวนะมันเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นรองตัวอะไรวะ ปูนม้าเดี๋ยวนะ
เรือสองลำมันล็อกไว้อยู่
มากับผลเบี้ยครับตอนนี้
เขาจะกินในนั่นเราตัวหนึ่งเรากินไม่ตัว
เห็นที่พี่โจ๊กหุ่นดีเลย
ไม่ได้เว้ยต้องเสมอต้องเสมอ
เสมอ
ใช่ไหม
ครับ
เราไปฝืนไม่ได้เสมอต้องเสมอ
มันล็อกไว้อยู่